ลองจินตนาการว่ากล้องค่อยๆเลื่อนผ่านเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวของ Toyota Mini Fortuner ใหม่เอี่ยมรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ให้ความแข็งแกร่งเหมือน SUV ขนาดเต็มแต่ขับขี่ง่ายในเมือง Toyota ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า Land Cruiser เอฟ เจ ซึ่งออกแบบมาเพื่อจับจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย พร้อมความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะสำรวจทุกสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับรถคันนี้ ตั้งแต่การออกแบบฟีเจอร์สมรรถนะเทคโนโลยีจนถึงความปลอดภัย การออกแบบของ Mini Fortuner เป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัย ได้แรงบันดาลใจจาก เอฟ เจ Cruiser รุ่นคลาสสิกจึงยังคงรูปร่างแข็งแรงและโปรไฟล์ boxy ที่คนรัก SUV ชื่นชอบพร้อมความโฉบเฉี่ยวที่เหมาะสำหรับการขับในเมือง ด้านหน้ามีตะแกรงหน้าขนาดใหญ่และไฟเลดดีไซน์เฉียบคมให้ความโดดเด่นมิติของรถเหมาะสมความยาวประมาณ สี่พันสี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ทำให้ขับในเมืองง่ายแต่ยังให้พื้นที่ภายในเพียงพอสำหรับความสะดวกสบาย เมื่อเข้าไปภายในห้องโดยสารผสมผสานความสะดวกใช้งานกับเทคโนโลยีทันสมัย เบาะนั่งสบายและเบาะหลังพับ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ เพื่อความยืดหยุ่นสำหรับผู้โดยสารและสัมภาระ ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสความละเอียดสูง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ให้การเชื่อมต่อเป็นเรื่องง่าย ฟีเจอร์เสริมได้แก่พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันระบบปรับอากาศอัตโนมัติและวัสดุคุณภาพสูงที่ทำให้ห้องโดยสารรู้สึกหรูหราและใช้งานได้จริง เครื่องยนต์ของ Toyota Mini Fortuner เป็นไฮบริดขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตรจากเครื่องยนต์เบนซิน พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มแรงบิดอีก สองร้อยหก นิวตันเมตร ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและมีโหมดขับขี่ Eco Normal และ Power ให้เลือกตามสภาพถนนอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงประมาณ ยี่สิบสามจุดสองสี่ กิโลเมตร ลิตรถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV ที่ประหยัดที่สุดในคลาสนี้ สมรรถนะยังเสริมด้วยช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลัง Mini Fortuner ถูกออกแบบให้ทั้งขับในเมืองและออกผจญภัยสุดสัปดาห์ มิติที่กระทัดรัดและโครงสร้างแชสซีทำให้ขับง่ายในเมือง และมั่นคงบนเส้นทางวิบากระยะต่ำสุดจากพื้นเพียงพอสำหรับขับบนถนนขรุขระ และระบบไฮบริดให้แรงบิดที่เหมาะสมทั้งบนถนนและทางลุย ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ Toyota Mini Fortuner จึงมาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพและ Hill Hold Assist โครงสร้างตัวถังแข็งแรงช่วยปกป้องผู้ขับและผู้โดยสาร ทำให้มั่นใจในทุกการเดินทาง ในตลาด Mini Fortuner จะเป็นคู่แข่งกับ SUV ขนาดกลางเช่น Mahindra Scorpio N และ Hyundai Creta โดยผสมผสานความแข็งแกร่งแบบ SUV ของ Toyota เข้ากับเครื่องยนต์ไฮบริดและขนาดกระทัดรัด ทำให้ใช้งานได้ทั้งในเมืองและลุยนอกเมือง ราคาในอินเดียคาดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด แสนรูปี โดยจะเปิดตัวกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด สำหรับปากีสถานรอประกาศราคาและจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ สรุปแล้ว Toyota Mini Fortuner ผสมผสานการออกแบบไอคอนิกเทคโนโลยีไฮบริดและความกระทัดรัดเหมาะกับผู้ที่ต้องการ SUV ที่ทั้งสวยงามและใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะขับในเมืองออกผจญภัยหรือเดินทางไกลรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ตั้งแต่รูปลักษณ์ที่ดุดันจนถึงเครื่องยนต์ไฮบริด Toyota Mini Fortuner จะดึงดูดความสนใจและสร้างความตื่นเต้น การเปิดตัวในอนาคตจะเปลี่ยนมุมมองของ SUV ขนาดกระทัดรัดอย่างแท้จริง